คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าคืนหลอนอีกเช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปกับรถบรรทุกคันหนึ่ง ที่กำลังเร่งทำเวลาส่งของข้ามจังหวัด แน่นอนครับว่าการเดินทางไกลๆในยามวิกาลมักจะมีเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นได้เสมอ แต่เรื่องราวในค่ำคืนนี้มันไม่ใช่แค่ความบังเอิญที่ได้พบเห็นสิ่งลี้ลับบนท้องถนน แต่มันคือการตัดสินใจเลือกใช้ทางลัดที่ GPS นำทางไปสู่เส้นทางที่ไม่ควรเหยียบย่างเข้าไปเลยครับ เมื่อเทคโนโลยีที่คิดว่าจะช่วยประหยัดเวลา กลับกลายเป็นประตูเปิดไปสู่ความสยองขวัญ เรื่องราวของวุฒิกับโจ้ คู่หูนักขับรถบรรทุก ที่ต้องเผชิญหน้ากับความหลอนอย่างไม่ทันตั้งตัวในป่าช้ากลางดึกจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านติดตามฟังเรื่องราวทางลัดสยองไปพร้อมๆกันได้เลยครับ วุฒิกับโจ้ เป็นคู่หูที่ทำอาชีพขับรถบรรทุกส่งของข้ามจังหวัดมานานหลายปี พวกเขาคุ้นชินกับการเดินทางไกล และการใช้ชีวิตอยู่บนถนนยิ่งกว่าที่บ้านซะอีก ในแต่ละเดือน พวกเขาต้องวิ่งงานนับสิบเที่ยว ไปในทุกภูมิภาคของประเทศไทย ความเคร่งครัดเรื่องเวลาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่พวกเขาต้องเร่งทำเวลาอย่างหนัก เพื่อไปถึงโกดังปลายทางในจังหวัดทางภาคอีสาน ก่อนรุ่งสางตามตารางที่กำหนด ตอนนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว และพวกเขากำลังอยู่บนถนนที่ค่อนข้างเปลี่ยว วุฒดู GPS หน่อยสิ มีทางไหนเร็วกว่านี้ไหมวะ ถ้าช้ากว่านี้โดนปรับแน่ โจ้ที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับเอ่ยขึ้นด้วยความกังวล วุฒิก็มองหน้าจอสมาร์ทโฟนที่ติดตั้งอยู่ตรงหน้า คิ้วของเขาเลิกสูงขึ้นเล็กน้อย เฮ้ย มีวะโจ้ มันบอกว่ามีทางลัดที่ตัดเข้าได้เลยนะ ประหยัดไปได้เป็นชั่วโมงเลย ทางไหนวะ ทำไมไม่เคยเห็นเลย มันบอกว่าตัดผ่านป่าหลังวัดเข้าไปนิดเดียวก็ทะลุออกถนนใหญ่ได้เลย เอาไงวะ ลุยไหม วุฒิตัดสินใจแม้ในใจจะรู้สึกแปลกๆกับทางที่ไม่คุ้นเคยนี้ แต่ด้วยความกดดันเรื่องเวลาทำให้เขาตอบตกลงไปกับตัวเอง วุฒิขับรถเลี้ยวออกจากถนนหลักตามคำแนะนำของ จี พี เอส ทันที ทางเข้าเป็นถนนลูกรังที่แคบลงอย่างรวดเร็ว สองข้างทางปกคลุมไปด้วยป่าที่ทึบและสูงใหญ่ แสงไฟจากหน้ารถสาดไปได้ไม่ไกลนัก ทำให้บริเวณรอบข้างดูมืดและอึมครึม บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน อากาศที่เคยอับอ้าวแบบบ้านเรา กลับเย็นลงจนรู้สึกได้ถึงความหนาวสั่นแปลกๆ วุฒิกับโจ้เริ่มรู้สึกถึงความเงียบสงัดที่ผิดธรรมชาติ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถบรรทุกเท่านั้นที่ดังเป็นระยะ วุฒิ มึงว่าทางนี้มันแปลกๆไหมวะ เงียบชะมัดเลยวะ โจ้หันไปกระซิบกับวุฒิ วุฒิไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่จ้องมองไปข้างหน้า จนกระทั่งแสงไฟหน้ารถไปกระทบกับป้ายบอกทางที่เก่าจนผุพัง แทบจะอ่านข้อความไม่ได้ แต่ก็ยังพอเห็นร่องรอยของตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ทางเข้าสุสานวัด ไอ้ห่าเอ้ย จี พี เอส พาเรามาทางป่าช้าวะ โจร้องเสียงหลงเมื่อเพิ่งจะตระหนักถึงเส้นทางที่กำลังวิ่งอยู่ วุฒิเองก็รู้สึกชาวาไปทั้งตัว แต่เขาเลือกที่จะไม่ถอยหลัง เพราะถนนมันแคบเกินไปที่จะกลับรถได้ และการถอยออกไปก็ดูจะน่ากลัวไม่แพ้กัน ขณะที่รถบรรทุกค่อยๆเคลื่อนผ่านความมืดมิดนั้น สายตาของวุฒิก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่อยู่ริมถนน เป็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาวซีด มีผมยาวดำสนิทที่ปรกลงมาครึ่งหน้า เธอยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง ร่างนั้นดูผอมซูบและผิวซีดเผือดแบบคนในภูมิภาคนี้ วุฒิกระพริบตาเพื่อแน่ใจ ภาพนั้นหายไปอย่างรวดเร็วเหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นแล้ว เขาพยายามคิดว่าตัวเองตาฝาด เพราะความเหนื่อยล้าจากการขับรถ มึงเห็นไหมวุฒิ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ยืนอยู่ตรงต้นไม้นั่นน่ะ โจ้ถามเสียงสั่น ซึ่งเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่วุฒิเห็นไม่ใช่ภาพหลอน ทันใดนั้น กลิ่นเหม็นสาบคล้ายดอกไม้แห้งปนกลิ่นดินชื้นก็ลอยเข้ามาในห้องโดยสารอย่างจัง จนวุฒิกับโจ้ต้องยกมือปิดจมูกพร้อมกันทั้งคู่ เครื่องยนต์ของรถบรรทุกเริ่มติดขัด เหมือนกำลังจะดับ แสงไฟหน้ารถก็กระพริบถี่ๆตามจังหวะของเครื่องยนต์ที่กระตุก โจหันไปมองกระจกมองข้าง แล้วตัวเขาก็แข็งทื่อทันที วุฒิข้างหลัง มึงได้ยินเสียงอะไรไหม โจพูดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินราวกับว่าเสียงของเขาจะไปปลุกบางสิ่งบางอย่าง วุฒิหันไปมองกระจกข้าง เขาไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด แต่เขาได้ยินเสียง ตึก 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 เป็นเสียงเคาะเบาๆที่ดังจากด้านหลังตัวถังบรรทุก เสียงนั้นฟังดูเหมือนมีใครอยู่ใช้นิ้วมือเคาะเหล็กเบาๆ แต่ดังชัดในความเงียบสงัด ทั้งสองคนตัวเย็นเฉียบ วุฒิพยายามเหยียบคันเร่งให้แรงที่สุด เพื่อหนีออกจากบริเวณนี้ภายในเวลาอันรวดเร็ว แต่รถก็วิ่งได้ไม่เร็วเท่าที่ใจต้องการ ขณะที่แสงไฟหน้ารถเริ่มสาดไปเห็นแนวรั้วของวัดเก่าๆ ที่ปลายทางข้างหน้าซึ่งเป็นสัญญาณว่าพวกเขาใกล้จะพ้นจากป่าช้าแล้ว ทันใดนั้น หน้าจอ จี พี เอส ก็ดับวูบลงไปพร้อมๆกับไฟเตือนทุกอย่างในหน้าปัดรถสว่างวาบขึ้นมา และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง พวกเขาก็เห็นเงาร่างของผู้หญิงที่เคยเห็นมาก่อน คราวนี้ไม่ได้อยู่ไกลๆ แต่เธอมายืนอยู่ข้างกระจกฝั่งโจ้แล้ว ใบหน้าเธอซีดเผือดจนแทบเป็นสีขาว ดวงตาที่ดำสนิทจ้องมองเข้ามาในรถด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและความเครียดแค้น ผมดำยาวปีดชื้นเหมือนเพิ่งสระมาใหม่ ร่างกายของเธอมีลักษณะผอมเกร็งแบบคนท้องถิ่นที่ทรุดโทรม แต่ว่ามีพลังงานที่น่ากลัวแผ่ออกมาอย่างรุนแรง วุฒิไม่รอช้า เขาเหยียบคันเร่งมิดจนเกือบจะทะลุพื้น แม้ว่าเครื่องยนต์จะกระตุกอย่างหนักแต่ก็เหมือนแรงขับจากความกลัวทำให้รถกระโจนไปข้างหน้า พุ่งออกไปจากแนวป่าช้าอย่างรวดเร็ว เมื่อรถพ้นเขตวัดออกมาสู่ถนนหลักได้สำเร็จ ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ เครื่องยนต์กลับมาทำงานอย่างราบรื่น หน้าจอ จี พี เอส กลับมาสว่างขึ้นอีกครั้ง แต่ทั้งวุฒิและโจ้ยังคงตัวสั่นเทิมอยู่ พวกเขาจอดรถพักอยู่ข้างทางเพื่อตั้งสติ และแน่นอนว่าต่างคนต่างยืนยันสิ่งที่เห็นร่วมกันว่า ไม่ได้ไปตามที่ จี พี เอส แนะนำไว้ และไม่ไปตามเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยแล้ว เรื่องราวของทางลัดสยองในค่ำคืนนั้น เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้พวกเขารู้ว่า บางครั้งการเดินทางอ้อมโลกไปหน่อย ก็อาจจะดีกว่าการเสี่ยงชีวิต เข้าไปในเส้นทางที่มองไม่เห็นปลายทาง อย่างทางลัดที่นำไปสู่ความหลอน